ดี นี่เห็ดลังแลเว้ย เห็ดลังแลอยู่นี่
เก็บใส่กระตาวันนี้
โคตรดี
He just show how to pick mushroom. We are going to the forest today.
หาไป มาโอ้ยพ่อคนเราพอดีว่าสัน
ต้องไปอยู่ป่ามาคอยจังสีอันนี้
นี่มันอันนี้ เห็ดอันนี้มาเพิ่น โอ้ยเด้
ไป let's go.
เต็มกระตาเด้อ
นี่เว้าไป นี่เว้านึกไป let's go เว้าเบิ่ง
นี่มันนี่เต็มกระตาเด้อ
เว้าเขาแล้ว
Let's go นอนไป
Let's go.
Let's go.
Let's
ไปนอก
แล้วไปนอก
ไปเราไปกันเถอะ let's go.
นี่โซ่ไป ไป
เว้าภาษาอังกฤษเบิ่ง let's go.
Let's go ไปนอกเออ let's go.
Let's
Let's go นอก
Let's go.
Amazing อีสาน
Amazing อีสานหมด
Amazing อีสาน
โอ้ ทางอีสานนี่เด้อพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศ
ไม่มีเงินก็มีความสุขได้
เออ
ว่าล่ะ
เนี่ยอยากไปเด้บัดนี้เด้อ ลูกเคยพลัง
ลูกเคยพลัง
ไอ้คนนี้มันอ่านว่าน้องใหม่
เออบ่ได้เงอ
เออไม่เย็บเนี่ย บัดนี้เด้อพี่น้องเด้อขึ้นรถขึ้นเรือ ขึ้นรถขึ้นเรือเก็บปลาไปเก็บเห็ด
ไปป่าใดมื้อนี้สิไปป่าใด
จะไปป่าใดป่าใดก็ไปกับอย่าไปแต่ป่าเหี่ยวพ่อ
ไป
ป่าเหี่ยวมันของผู้บ้าน จะไปกับป่า ป่าใดเห็ดออกกับพ่อแล้ว
ไปไปรถพร้อมแล้ว
เออแล้วกับพร้อมแล้ว
รถกับพร้อมแล้วไป
ไป
ไป
เตรียมตัวทาลิปสติกว่า
Taking ladies go to the forest. We are going to picking mushroom. They love it to go to the forest. They love to pick mushroom. So we're going to have some fun today, I think. And this is my first time.
มามาพี่น้องมามาครับขึ้นรถขึ้นไปไอ้จุนี่เออวอนวอนบึ้ง
จ่าแล้ว
เอออย่าแล้วว่าเต้มีปู
น้องแซงยูทูบ
หมาก เกินรอตื่นเกินการละพึกเอง
ปูไม่เอาหรอกปู
บอแมนปูน
ปูน
ปุ่นกระท่าที่ล่ะ
ปูน
ท่า มา
It's like a paste, to put in the leaf there.
ใส่ นี่
เออ
What I call is a lady chewing gum.
แล้ววันนี้
ตัวนี้
ยาตัวนี้ยา
This tobacco.
ยาเส้น
Tobacco to clean your teeth.
ยานี้ถ้าจะทำอย่างนี้
นี่ก็จะไป เก็บ
Yeah, to clean your teeth.
กระตามา
ตาไปเก็บเห็ด
That's for <laughs> mushroom.
อันนี้
<laughs> For mushroom. And we have a big tank of water
อันนี้ไป
because it's hot as well.
สนุกสนาน
So we prepare water and some ice over there.
ที่กูรถ
อุปกรณ์เก็บเห็ดมีนี่
Equipment for picking mushroom is knife.
เออ นั่นแหละ
So I don't know how far it is, but we on the main road at the moment.
สี่คนแต่นะดาวพูดซ้ำอันนี้อากอดกอดให้กับไฟ
พอพรโดนอะหน่อย
เด้นะไปโจทางแง่ไหม
Chilies.
เดมูนเอาโจแม่ไปเรื่องโจไปเนี่ยนะไปได้ลิเนาะแล้วกูโจช่วงปลามาเรื่องเนี่ย
All chilies. Oh, more cow here.
ตรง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 
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงเลย ต้องเลี้ยวดอกมันก็มีปัญหาอยู่แต่ว่า
นี่มันนี่หัดปลาแล้วปลา
นี่ละก็นี่ก็
We are nearly there.
จะเบิร์นหรอกนะ
No.
หัดปลาแล้ว
อันนี้นะไก่จ่อไก่
เชิญป่วยไหมบ่
เชิญคุย
เชิญป่วยบ่จะ
เออนะ
Somebody else here as well, not just us.
บ่
โอ้ไม่วุ่นเกลอะแต่มูนเอาเกลอะเออ
นี่ที่ฟังแน่ก็รอดเลย
Here we are.
วันพวกเขาจะได้ถามว่าสิถามไปทางนั้นแล้วมันพ่อแม่สิถามพูด
ฟังหนึ่งไป
ทางนี้เขาออกไปดอก
เอาไป
หมู่หนึ่ง หมู่สองหมู่สาม
จะไปเห็นปวกขากันเห็นก็
เฮ็ดผลตัวเดียวกัน
This what it look like. The forest.
เออถ้าเขาบอกว่าจะไต่ท้องมัน จุ่ม เอากินไม่ใช่เดี๋ยวไปจังไดเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ได้หลายบ่
บ่
มาแตะโดนหรอบ่
มาแต่เสา
มาแต่2 โมง 3 โมง ถึงมาขอเฮ็ดมันบ่มีเฮ็ด
เฮ็ดมันออกยากมันหายากเนี่ยมันเขาเผาปลาหลายมันก็เลย
มันก็เลย
มันดอกงามได้ล่ะนะ
So they got some.
พี่ไก่บอก
เออ
ลูกหลานมาทางใต้นั่นนั่น
แม่เรากำลังอันนี้อยู่ของเต้
เฮ็ด หลาน
เจ้าที่เจะทาน
หาอยู่ของกินจะได้จะให้อันนี้ลูกหลานได้อยู่ได้กินเด้อมาทางใต้เด้อลูกหลานมาทางใต้
เออมาทางใกล้ให้ลูกให้หลานมันมาแน่เด้ออย่าติดหูติดตาลูกหลานแน่
เออใช่ใช่ให้มันแน่ เออ
So we believe because
เออ
this forest is very,
เออ
very big and huge.
จะขอเจ้าที่เจ้า ทาน
You can get lost easily.
เออ
So if you never come to the forest, so that's how we know we pick some leaf
เออ มาทำพิธี
and for the flower,
เออทำพิธี
and we pray to the forest or to the earth mother to protect us, while we in here, so we don't get lost. Because a few people get lost in this forest. And one of us today, she lost once. She had to climb up the tree and shout to people, come and get her. So that's why she told us,
น่าละอ้ายเออ
you first time you come here, you have to make a wish, or talk to the forest. Say, we apologize. We come here because we would like to see and experience.
คุยให้อ่อนอีแล้วอันนี้ที่ใช้ทำ
ไหนอุ้ย somebody found.
ไปแล้วทำ
Oh, we found it.
เนี่ยบอลน่ะก็อยากเฮ็ดอาซี
Oh, net ball us head us. We found one here. We
ตุกให้ก็ยัดเด็กไกลเสลด
เด็กไปสิเลย
อันเนี้ย มันปีนะ
Oh, she's lucky now.
นี่แหละเห็ดอาซี พึ่งอาซีนี่
เริ่มใหม่แล้วบอกฮะนี่ใหม่อ่ะ หักเกียร์เห็ด เด้อ ที่เห็ด ไปยังไงเออ
Oh, another one, the same place.
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
Same place.
อะไรอ่ะ
Oh,
เก็บ
two. I found one.
เยอะ
เนี่ยแล้วนะ
เน่เตรียมรอบนเน่ ฮะ นัดเออ ฮะ บอก Oh, we found the big one. เฮ็ดไข่อีกบ่เนี่ย
เห็ดอาซีเห็ดพึ่งคอยเสียก
ไอ้กระตะเตียนี่เนาะไม่เพิ่นเนาะ
ติ้วชมอันนี้
Something. <laughs> He didn't have mushroom, but he have vegetable.
ชมติ้ว ชม ชั่วโมงมาเฮา
He said he can
เออ หาไว้สิ
cook with mushroom.
เฮ็ดบ่ได้ดอกเฮา หาแต่สมไว้จังซี่ล่ะ เออ
<laughs> เดี๋ยวเราไม่ได้แกล้งน้ำเพิ่นนั่นเด้อเขาได้จะได้พักสมติว
เออสิได้แกง เออเฮาก็ คนนึงได้สมคนนึงได้เฮ็ดก็เอาตี
เออ
เออ
คนหนึ่งได้สมคนหนึ่งได้เฮ็ด
เออ
เออ
คนหนึ่งได้ถุง
มานพัก
เออ มันพะฮะ
ถุงใส่ผัก
ว่าจะหาฟักแม่ซิฟักแม่กำลังขึ้นหรือบ่เอาแม่ทำ
จ้ะ อะไร
This vegetable that cook
ชมม่วง
with mushroom is
ชมม่วง
นี่คือแม่นก็อันนี้ ยอดละแง่นี่คือแม่นเด้
ผู้เมนชมม่วง
ผู้แม่นเหรอ
เออ
ชมม่วงบ่
ชมม่วงชมม่วง
นี่ตัวนี้ชั่วโมงอันนี้
ผัก
ผักอันนี้
ชมม่วง
ผักชั่วโมงให้เก๋
ชะม่วง อ๋อ
ถ้าไประยอง
เออ
ชะม่วง
เออ
ต้องได้กิน ชะมวง
ชะมวง
เออ
แกงต้มใส่หมูชะมวงเนี่ย
อ๋อ It's a sour, the taste is sour, so they cook they put in mushroom soup or beef soup,
ชะมวง เนี่ย
pork soup, <laughs> and you can eat it.
เปรี้ยว
It's very sour. They use
นี่กล้วยให้
for tamarind.
กล้วยให้เหรออันนี้ตาก่อนนี่อันนี้จิ้มเลยบ่ แล้วมันตีติงก่อนหน่อย
โอ้ปะทันละปะทันละตุตีทั้งตู้
ไอ้ดึงได้บ่
ตุตีทั้งตู้ปะทันละเออ
โอ้ ไปหลักสิ่งแรกมันตีติงก่อน
เทเท
เออ
This all of it.
เออ
This vegetable,
อืม
wild vegetable.
So you can make like tom yum soup as well because it's sour. It's sour. Try. Sour, but it tastes nice. เอ็มเนอะแซ่บแซ่บอยู่นะ อุ้ยรสชาติเอ็มอะรสชาติอร่อย
ต้มชะมวง
Tasty. Because Thai people, they like eat they like sour, like
ต้มขาหมู เออ
mango.
นี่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 
But this one, oh, they found mushroom. Here we are.
สองดอก
Two.
ดอกนี้
Excellent.
เห็ดแดง
Red mushroom. Tasty.
เสีย
Oh, my auntie found one.
เสียกะจ้ะ เสียกะจ้ะนะก่อนเชิญ
อันนั้นก็ลังโดบะกันไอซอ
เออ เออไอ้ก็ไอ้ก็กัดหมู
ไอ้กันโม
เออเอ้ยมันออกห่างๆมันบ่ค่อยมีนะเห็นดอกต้นดอกเดียว
เขาเก็บไปก่อนนะเฮาแล้วละ
กูเชื่อมากสิมีเห็ดขึ้นสิอุ้ยช้างล้างอยู่เห็ดเพิ่นนาจ้าแล้วอยู่นี่ร่วมกี่เยอะจะไปกันกินชูชูชูก็โอเคนะโดได้มวยแป้งเราเคยกินชูชูหมดกี่นะอีลัด
มันเอา ของแถวเนาะ
โอ้มันเอาของแท้
เราชำนาญ
เราชำนาญป่า
นานเราจีไปยิงเกลือมันหน่อย
เออ
นี่ไอ้คลุแล้วก็
อืม
ไอ้โอเคโอเค
เอา
ขนาดตัวเขาดอกเสลายก็ต้อง
แดงแดง
มันก็ได้แกงหนึงแล้วล่ะ
เดี๋ยวต่อแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวต่อที่ตัวรถแล้ว
เออยี่รถ
ตัวคือกองกันแน่นะปอก
เออ
โอ้ยปอบเป็นไงในมือเด้อ
เปะมาตัวนอตัวนะ
เป็นสมุนไพร
เปะสมุนไพร
ก็เทียมน่ะก็เปะบื้นฮะ
เยี่ยมแก๊บนะเนี่ย
แก
เยี่ยมแก๊บ สมุนไพร
It's a herb. She digging herb.
สมุนไพร
She gonna take the root home
เอาไปต้ม
to make.
ต้มสมุนไพร
It's like a medicine. So they boil it and they drink the
ไม่ชงกาแฟก็ง่อยบื้น
juice.
เออ
โอ้โห ไม่ออกเลยเว้ย
เครื่องมือทำมาหากินมันเล็ก
ก็ได้เอาเสียมใหญ่ มาแล้วเว้ย
It's like a tea, but
เฮากันขี้ข้านอันนั้น
when they boil this root, they just drink the juice of it.
นี่ขุดบ่สุดเด้นี่
So it's
เอาแค่ครึ่งหนึ่ง
พอได้ฮอดเครื่องพุ่น
เดี๋ยวเอาจุ่มหนึ่งก็ยังดี
ลงไปนิดเดียวเออ
ต้นมันน้อยๆยังแต่หางมันเล็กมันว่า
อืม เห็ดขมเห็ดขมเห็ดทานเห็ดทาน
เห็ดขม
เห็ด ทาน
They have black color as well.
ดำดำ เออ
แอกบตอนนี้
อืมเออ ใช่แล้วบ่
ทาแล้ว
เข้าไหม
Sometimes they come and looking for mushroom at night as well, mate. Not just on the daytime.
แป
I don't know how can see it, but they come in the night. With the torch on the head. Oh, I found one. First one. I found one. Small. This lady, she's a very good eye. Huh?
เอียนี่นี่ เอียนอนเอียนี่
เตรียมรอ
นี่นี่ นี่มาเปลี่ยน นี่
Oh, they're hiding in the bush. So you have to look under the leaf if you can see it.
แต่อาจารย์นับแปลงไม่น้ำมักจะเปลี่ยน
บอกเนี่ยเตรียมรอเนี่ย
เออเตียนกลางให้แก
เตรียมจ้างมาเนี่ย
อืม เดี๋ยวตีก็จ้ะ
เดี๋ยวก็จะมามองผมมากกว่า
นี่มันใหญ่ น้องมักจ่ามัน
We have tree. งาเปลวเปลวมาให้ปอเจ้ากลายมันพุ่งหาย So it's quite big forest, but I have the road in the middle in between, so you can go as far you want and park, and then you just make sure you remember where you park and come back to your car. So we park by the entrance over there.
I think we didn't find much today because it's not deep, and people when they come they just go in this area first. If you want to see more mushroom, I think we need to go further, further there. That's what I think.